ครับ ยีราฟแคระครับ All New ISUZU D-MAX สีขาวมุกครับ ล้างเอี่ยมเรียบร้อยครับ พร้อมส่งมอบลูกค้าเข้า โรงเตรียมส่งมอบครับ เลิกลูกค้า ตัวสูงครับ มาตัดให้เตี้ย หรือที่เรียกว่ายีราฟแคระครับ แต่งเรียบร้อยครับ มาแจ่มๆกันเลยครับ ยาง เราพาไปดูกันครับ ว่าใช้ซีรีส์ยางอะไรล้ออะไรครับ เซลล์แอบอยู่ด้านในครับวันนี้ ครับเป็นเกรด LDA ครับตัวนี้ แต่งทรงให้เตี้ยครับ เกรด LDA ก็จะมีกล้องมองหลังครับ กล้องมองหลังก็จะเริ่มที่เกรด LDA นะครับ แต่ขนาดจอด้านในก็จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ นี่คือกล้อง built-in จากโรงงานครับ ล้างแต่งขัดเรียบร้อยครับ รอส่งมอบพรุ่งนี้ครับคันนี้ สวยๆกันอีกคันครับ ไฟก็เป็นไบเลดนะครับ ไฟท้าย ของรุ่นเกรด LDA ครับ มาดูซีรีส์ยางและลายแม็กกันครับ ดูลายแม็กกันก่อนครับ ดูสีแดงเลยครับ ของเรฟครับ ขัดแววแล้วครับ พร้อมส่งมอบครับ ยางใช้ยางของ Sport X ครับ ดูซีรีส์ยางกันครับ 26560 R18 นะครับ ซีรีส์ยาง นี่คือแบรนด์ยางครับ ไปดูซีรีส์ยางด้านหน้ากันครับ ครับ เหมือนกันครับ แม็กดุมสีแดงครับ ยางครับ ดู เอาไซส์ขนาดของซีรีส์ยาง ซีรีส์ยางอยู่ที่ 26560 R18 นะครับ เท่ากันนะครับ หน้าหลัง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปครับ ว่าจะมีรถแต่งรุ่นไหนเกรดไหน มาให้ชมกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ